วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นปี 2556 ขอเชิญร่วมวิ่งการกุศล สัตหีบซันดาวรัน 2019 วิ่งชมอาทิตย์อัสดง ในวันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคมนี้ ณ อ่าวดงตาล อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เพื่อส่งเสริมการออกกำลังกายให้มีสุขภาพที่ดี และนำรายได้ส่วนหนึ่งไปใช้ในกิจกรรมพัฒนาสังคม ให้กับกลุ่มนักเรียนที่ด้อยโอกาส และใช้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ผมอยากเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับ ทุกเพศทุกวัยเข้ามาร่วมวิ่งกับเรานะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ท่านผู้บัญชาการทหารเรือท่านได้เปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้เข้าไปชมสถานที่อ่าวดงตาลซึ่งเป็นที่มีทิวทัศน์ที่สวยงามที่สุดและในวันดังกล่าวซึ่งเราถือว่าเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนั้นเราจะได้ชมบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินและพระจันทร์ขึ้นสู่ท้องฟ้าซึ่งน้อยครั้งที่จะปรากฏพร้อมกันในวันเดียวกันณสถานที่ที่สวยงามที่สุดของกองทัพเรือครับ
สำหรับการ จัดการแข่งขันนะครับวิ่งครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษอย่างยิ่งนะครับเมื่อท่านวิ่งกลับเข้ามาเนี่ยท่านจะได้ชมการแสดงนะครับของนักเรียนจ่าทหารเรือเป็นการแสดงกายบริหารประกอบอาวุธซึ่งหาดูได้ยากนะครับรวมทั้งพิธีย่ำพระสุรสีนะครับซึ่งก็หาดูได้ยากเช่นเดียวกันนะครับมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นอกจากท่านจะได้บุญได้กุศลแล้วนะครับท่านจะได้มาสัมผัสบรรยากาศเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามรับรองว่าไม่แพ้ที่ใด นะครับ ก็ขอเชิญชวนครับ
ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับก็มาร่วมวิ่ง สัตหีบซันดาวรัน 2019 นอกจากท่านจะได้ออกกำลังกายแล้วท่านก็จะได้เห็นทัศนียภาพจากอ่าวดงตาลไปยังเรือจักรีนฤเบศรนะครับซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจที่ท่านจะไม่มีวันลืมแล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีครับ ผมหมอภาคครับ วันนี้ผมอยากจะมาเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องมาร่วมกันวิ่งกับผมนะครับ ซึ่งรายได้ทั้งหมดเนี่ยจะนำไปช่วยเด็กที่ด้อยโอกาส และนำไปดูแลทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ มาวิ่งกันเยอะๆนะครับ ได้บุญด้วยครับ แล้วเจอกันนะครับ
โดยการแข่งขันจัดเป็น 3 ระยะคือ fun run 5 กิโลเมตร mini marathon 10 กิโลเมตร และ half marathon 21 กิโลเมตร ค่าสมัคร 500 600 และ 700 บาท สนใจสมัครได้ที่เว็บไซต์ race thai run Facebook สัตหีบซันดาวรัน 2019 สอบถามโทร 038 439 479